สวัสดีนะคะมากันอีกแล้วกับเยอรมนีอังกฤษรัสเซียนะคะ3รัฐวันนี้มาให้ตามสูตรนะคะเลขแม่นๆนะคะ นะแม่นไม่แม่นก็ลองดูนะคะวันนี้ เม็ดเดียวเราให้อยู่ที่58ค่ะ58เม็ดที่2 56ค่ะ เม็ดที่3ก็คือ06ค่ะ วันนี้ขอฟันที่5ฟันที่5รอง8นะคะ นะ3ชุดนะคะกันอีก59นะคะ กันกับหัวหนี59 89แล้วก็86นะคะ เด่น3ชุดกัน3ชุดนะคะตัวนี้เม็ดเดียวอยู่ที่58เม็ดรองอยู่ที่56นะคะตัวนี้เม็ดเดียวค่ะตัวนี้เลขตามสูตรนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดนะคะตัวนี้จะทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย